สวัสดีจ้า มาเข้าครัวกันจ้า จัดเมนูระบายพืชผักในสวนนะคะ วันนี้จะทำลาบหมูนะคะ ภูมิใจที่สุดก็คือเครื่องเทศที่เราเก็บมาจากในสวนพอเพียงของเรานะคะ ดูค่ะต้นหอมยาวจนหาถาดใส่ไม่ได้เลย อ่า หมูบดจ้า ผักชีไทยใบมะกรูดต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักแมงดาหรือว่ามิ้นท์ตามด้วยผักแพรว นะคะ มะนาว กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ขอบคุณสำหรับข่านะคะ ข่าสองแง่งนี้มีที่มานะคะ ไอ้แง่งเล็กนี้มาจากพัทลุงนะคะ ต้องขอบคุณน้องก้อยนะคะ ที่มอบให้ปีมาวันก่อนที่ไปตกปลานะคะ เป็นข่าพื้นบ้าน ข่าในป่าที่เขาไม่ได้ปลูก แต่มันหอมมันฉุนมากนะคะ ข่าแง่งใหญ่นี่ก็คือจากน้องละไมชำนาญกิจนะคะ น้องสาวจากเพชรบุรีที่มอบให้มาเมื่อสามปีก่อน ยังมีอีกเยอะจ้า เรามาทำการลาบกันเลยนะคะ วันนี้จะทำลาบคั่วนะคะ ไม่ใช่คั่วลาบ เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆ ดูในขั้นตอนการทำเลยจ้า เกลือค่ะ ใส่พอเหมาะนะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ ข่านะคะ แล้วแต่ชอบนะ หั่นฝอยก็ได้ หั่นหยาบแบบหอมนี่ก็ได้ ใบมะกรูดค่ะ พริกป่นนะคะ แล้วแต่ชอบเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเราจะมีพริกเม็ดลงไปอีก ข้าวคั่วนะคะ คั่วเองหอมๆเลยจ้า ใช้ข้าวสารเหนียวนะคะ คั่วมันจะได้อิ่มตัวดี มะนาวค่ะ ในขณะที่ทำลาบนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะคะ นึ่งในครัวคุณเลมโบ้จ้ะ จากนี้เราก็มาคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ในส่วนนี้คือเราจะนำไปคั่วก่อนนะคะ หอมถึงบอกว่าลาบแล้วคั่วค่ะ เพราะบางคนเขาคั่วก่อนแล้วนำมาลาบนะคะ แต่หอมชอบทำแบบนี้เพราะว่าแม่สอนมานะ มันจะหอมจ้ะ แล้วผักชี ต่างๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังนะ ส่วนนี้คือเราสามารถที่จะ ลองแตะปลายลิ้นชิมได้นะคะ อยากจะใส่น้ำปลาสักนิดจ้ะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีผักอีก นี่นะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราชิมดูแล้วนะ แตะปลายลิ้นนิดๆก็ได้จ้ะสำหรับคนที่ไม่ทานดิบเนาะ เปิดไฟตั้งกระทะนะคะ เหยาะน้ำมันลงไปนิดนึงนะ มันจะได้หอมๆค่ะ แต่ถ้าเราเอาไปหมกก็ไม่ต้องใส่หมกมันจะหอมใบตองนะคะ คือถ้าหมกเราต้องผสมเครื่องทุกอย่างลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาหมูลงมาคั่วนะคะ คั่วหรือรวนๆเลยค่ะ หอมมาก เอ่อ เอารวนๆประมาณนี้นะคะ ให้พอสุกนะ เขาจะได้ไม่ด้านเนาะ เพราะว่ากระทะของเรายังร้อนอยู่ ผมจะปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเราก็ตั้งไว้แบบนี้ก่อน รอให้เขาเย็นนะคะ เราถึงจะมาใส่ เครื่องเทศที่เป็นผักจ้ะ ในขณะที่รอลาบหมูเย็นนะคะ เราก็มาเตรียมหั่นเครื่องเทศเอาไว้นะคะ ตามนี้นะคะ ครบทุกอย่างจ้า เริ่มเย็นแล้วนะ อันนี้เป็นมะนาวที่เหลือนิดนึงนะ หอมก็จะเติมไปเลยจ้ะ เราสามารถเติมพริกเติมข้าวคั่วหรือมะนาวได้นะคะ หลังจากที่เราคั่วแล้วจ้ะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เรื่องข้าวคั่วลาบเย็นแล้วนะคะคุณนิดๆนั่นแหละ อ่ะใส่พริกนะ อันนี้เป็นลิปปี้ สามสีที่น้องก้อยให้มานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย น้องรัก กระเทียมค่ะ เรากินเป็นผักนะคะ กระเทียมหอมค่ะ โอ้นี่ผักชีสี่ชีห้าชี ต้นหอมผักชีไทยสะระแหน่ผักแพรวค่ะ จากนี้เราก็ผสมผสม สีสันค่ะ สีสัน หอมได้แรงอก สีสัน สีสัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผักของเราไม่สลดเพราะว่าเราคั่วเนื้อก่อนนะคะ แต่เวลาเราทำผสมดิบๆแล้วเอาไปหมกนะ แต่ผสมเครื่องทั้งหมดก่อน หอมมากค่ะ ทานกับข้าวเหนียว ปิ้งใบตอง ปิ้งใบ ใบเป้าจ้ะ ชิมค่ะ จะอร่อยก็ช้อนเขียวของแม่นี่แหละ ช้อนโบราณโบราณ อือหือ ไม่มีที่ติเลยค่ะ อร่อยมาก อืม ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ใส่พริกพริกแห้ง ทอดนะคะ คั่วหรือทอดนั่นแหละหมดพอดีจ้ะ จะเป๊ะเลยจ้ะชุดนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ผักในรั้วในสวนของเราเต็มถาดเลยพี่น้องจ๋าเผื่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะเผื่อผู้ชมทุกท่านเลยค่ะผักสดๆจากสวนเราเอง มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานด้วยกัน ดื่มน้ำเย็นๆให้ โล่งคอก่อนนะคะ ขอบพระคุณกระติกน้ำยูนิคจากคุณแม่ฉลวยผินประดับที่ให้ลูกมาเมื่อคราวก่อนจ้า โห ข้าวเหนียวร้อนๆในกระติบของ คุณพ่อรุนคุณแม่เลศพ่อแม่ของน้องไก่พี่กุลศรีพระวงศ์ที่มอบให้มาจ้ะ มาเลยคำแรกเลยเจอกระเทียม อืม เคี้ยวดังก๊อดๆเลย อืม ที่ตักด้านนี้ผู้ชมจะได้มองเห็นจ้ะ ด้านนี้มีแต่ผัก อือหือ อันนี้เป็นแรดิชนะจ๊ะ คุณแลมโบ้เลือกเอาสีแดงไปทานจ้ะ โอ้ย แสบคักแสบแน่ไอพ่อไอแม่เอ้ย ผักกาดหอมสวีเดนของแท้เลยค่ะ อืม เมื่อกี้ แกล้งเอาไปให้คุณแลมโบ้ชิม ทำเป็นหลับตาแบบว่า <laughs> ผมหลับแล้ว <laughs> แกไม่ทานนะคะ โรเบะก็ไม่ทานนะมันมีเครื่องเทศจ้ะ บางบางท่านบอกว่า ฝรั่งครอบครัวนี้ทานง่ายจัง ง่ายเฉพาะในสิ่งที่เขาชอบจ้ะ ถ้าเขาไม่ชอบเขาไม่ทานจ้ะ อือหือ ผักเคล กรอบหวานเฉยเลย อืม ก็เหมือนยอดคะน้าอ่อนๆ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงนะ อืม อร่อยจ้ะ อืม เคี้ยวดังก๊อดก๊อดเลยอ่ะ ทำไมมันดังจัง พริกแห้งหมดนะ ได้ถุงเล็กมาจ้ะ ยังไม่ได้คั่ว หมดแต่วันนี้ก็ยังได้จัดอาหารจ้ะ ใครได้อะไรทานบ้างจ๊ะ บอกมาด้วยนะ มาแลกเปลี่ยนกันจ้ะ แต่ต้องขออภัยท่านที่ไม่ทานหมู แลกผักแล้วกัน อันนี้ก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจัดใส่จานแล้วไปทานในสวน ปรากฏว่า มันไม่ไม่ได้ละ ริ้นมันเยอะจ้ะ อากาศมันครึ้ม อืม กรอบอร่อย อืม อืม ผักเคล ผัก ผักเคล <laughs> ผักเคน แสงแดดฟาดมาเป็นบางครั้ง อืม พอจามคุณแลมโบ้ก็จามตาม ลืมข้าวไปเลยจ้ะ ขออภัยในความเคี้ยวดัง มันดังก๊อดๆอ่ะ อร่อยมากเลยจ้าทุกคน ชอบเด็ดใบแบบนี้นะ ล้างแล้วมันสะอาดดีจ้ะ มันเปื้อนดินนั่นแหละ เจอผักทุกคำ อืม พืชผัก ดอกมงดอกไม้ อื้อหือ มาเร็วเบ่งบานเต็ม จัดคลิปไม่ทันจ้ะ เพราะว่าไลฟ์สดไม่เป็น ที่นี่มันอินเทอร์เน็ตมันไม่พร้อมอำนวยด้วยจ้ะ เป็นคนไม่มั่นใจในการไลฟ์สดจ้ะ ไม่เก่ง ทำคลิปก็ต้องมานั่งตัดต่อมาประมวลภาพจ้ะ ถึงจะได้ลงให้ชมได้นะคะ หลายขั้นตอนจ้ะ คนเก่งๆเขาก็มีหลายลู่ทางทำมาหากินเนาะ ทั้งช่องนั้นช่องนี้ทางเพจทางนู่นทางนี่ทาง ติ๊กต็อกอะไรเยอะไปหมด เก่ง ฉลาด โง่อย่างเรานี่ก็คือได้แค่ ทำ YouTube นี่แหละ มีช่องเดียวนี่แหละจ้ะ มีหลายช่องก็กลัวดูแลไม่ไม่เป็น เอาช่องเดียวนะ ได้ตังค์เส้นทางเดียว ขอแค่ได้ พอค่าหมากค่าปูให้แม่ได้ช่วยคุณเลมโบ้ อีกทางหนึ่งที่เขาต้องส่งให้แม่เรานะ <coughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจแล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้นะ แฟนพันธุ์แท้ก็เยอะ แฟนหมื่นแท้ก็เยอะจ้ะ แฟนแบบเงียบๆก็มีจ้ะ ทำไมถึงว่าตัวเองโง่ ก็เพราะโดนด่าตลอดนะ แม้แต่พระก็ยังด่าเลย ด่าคนไม่ได้เรียนหนังสือ <laughs> หลวงพ่อ ด่า วัยรุ่นตีกัน <laughs> ไอ้พวกนี้มันมันชอบทำตัวเหมือนพวกไร้การศึกษา <laughs> คนไร้การศึกษา <laughs> สะดุ้งเลยเพราะเราไร้การศึกษา พูดให้ขำๆไปนะพี่น้อง คลายเผ็ดจ้ะ ไม่ใช่คลายเครียดนะ <laughs> พูดให้ขำๆไปจ้ะ <coughs> ทำตัวดีไม่มีใครด่านะคะ หยิบอันไหนก็อร่อยละมุนลิ้นไปหมดพี่น้องเอ้ย ลืมจกข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปถอน ผักชีไทยมาตัดราก แช่แข็งไว้อีกจ้ะ ที่เก็บมานี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อยู่ในตู้แช่แล้วนะคะ อร่อยไปเสียหมด ตอนแรกก็ว่าจะทำน้ำพริกอ่อง จัดให้ตามคำแนะนำของคุณพี่เฉลียว รัศมี แต่เมนูนี้ก็อยู่ในใจจ้ะ ตอนนี้ อยากจะแยกร่างได้จ้ะ ดอกไม้ก็เบ่งบานว่าจะ <coughs> จัดคลิปให้กับ เอฟ ซี พืชผักก็เต็มสวนจ้ะ อร่อยไปซะทุกอย่าง ข้าวไม่พร่องเลยนะคะ เดี๋ยวกลับจากรั้วจากสวนมาก็หิวเองอะค่ะ อืม อร่อยไปอีก อืม สวรรค์ของคนบ้านสวนจริงๆ ถามว่ามันก็ปลูกไม่นานนะคะผัก มันมาเร็วเดี๋ยวมันก็ไปเร็วต้องกินให้ทันจ้ะ อืม เคี้ยวไปคำไหนก็ถูกข่าหอมมาก ทั้งข่าของน้องแตงและของน้องก้อย ใบมะกรูดต้นที่ บนบ้าน พุ่มใหญ่แล้ว เขาฟื้น เขาฟื้นตัวแล้วจ้ะ อืม ทานข้าวรีวิวเขาก็ทานกันดังๆเนาะพี่น้อง มันจะได้เกิดเอฟเฟกต์จ้ะ แต่อันนี้ดังธรรมชาติ อืม อืม ลืมอิ่มลืมอิ่ม อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้วจ้าพี่แก้วตาจ๋าพี่แก้วตาทางเหนือบอกว่าชอบมากเลยผักกาดหอมพูดคำนี้นะคะ อิ่มอร่อยค่ะแซ่บนัวครัวผักกาดหอมนะคะตามคำแนะนำของคุณสงวนทัพอาสาจ้า อิ่มอร่อยกับครัวไทยในสวีเดนนะคะขอบคุณน้องออนอรไทยที่ช่วย เรียกชื่อนี้ให้นะคะตั้งชื่อนี้ให้ค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้ว ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ